อาหาระ ชะกราบ อาคนนี้ถามอาหารชกราบ เกิดจากสมุฏฐาน อาหารชรูปกี่รูป อาหารชกราบเกิดจากอาหารชรูปกี่รูป อาหารชรูปนะไม่ได้สมุฏฐานนู่นนะ อาหารชรูปต้องตอบว่า สองอาหารชรูปเกิดจากอะไรสมุฏฐานอาหารละรูป ต้องไล่ตามนี้ อาหารรูปเป็นเหตุให้เกิดอาหารสมุฏฐานคืออาหารชรูปเท่าไหร่ สิบสองเอาอาหารชรูปสิบสองจัดเป็นกลาบกลุ่มๆได้ สอง เรียกว่าอาหารราชกลาบ อย่าลืมนะสรุปครั้งหนึ่งว่าตารางนี้ฝาก ตารางนี้ทั้งหมด ออกมาได้หมดเลย
ถามไปถามมาสัมภาษณ์ตก
ทำไมอ่ะ
เราไม่แม่นไง
อืม อาหารราชกลาบ มาจากอาหารราชรูปนะอาหารราชรูปเท่าไหร่ เวลาท่านเขียนต้องเขียนถูกนะถ้าอาหารราชรูปต้องเท่าไหร่สิบสองมีอะไรบ้าง สาม แปดหนึ่งพระอาหารราชรูปมีของตัวเองไหม นี่ไงก็นี่ไง สามป่ะ แปดหนึ่ง ก็เนี่ยสามแปดหนึ่งจบเพราะนั้นนั้นถูกเจ้าของเอาไปหมดแล้ว เนี่ยที่วงวงสีเนี่ยจำแนกตามนั้นนะ และเนี่ยสำคัญนะเวลาเรียนสูงอะไรเกิดจากกรรมใช้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วยิ่งเรียนคัมภีร์ปัฏฐานเนี่ยสบายง่ายไม่ยาก อ่าสามแปดหนึ่ง หนึ่งจัดได้ไหมเนาะ ไม่ได้ มันเห็นละได้สองกระหลาเป็นเนาะฟังปั๊บเดียวท่านก็รู้แล้วจัดอะไรก่อน แปดชื่อว่า สุทัตถกะกลาบ ซึมซาบดีไหม ไม่ดี แต่วันไหนร่างกายแข็งแรงซึมซาบดีมีอะไรเข้าไปบวก ชื่อว่า ละหุตาทิเอกาชะจริงๆชื่อกลาบนี้จิตก็มีไหม สองกลาบนี้มีทั้งจิตอุตุอาหารหมดไหม ชื่อซ้ำไหม ซ้ำ นึกออกป่ะทำไมซ้ำยังไงมันก็ต้องซ้ำก็ลองคิดดูเด็กมันซ้ำไหมล่ะเนี่ย ซ้ำ ทั้งแปดกับสามอะซ้ำหมดทุกกลาบส่วนอีกายะวิญญาณอะไรอาจจะไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นกลาบของอาหารนี้ไม่มีชื่อของตัวเองชื่อซ้ำคนอื่นหมดไหม ซ้ำหมด เพราะกลาบนี้จิตก็มี อุตุก็มีอาหารก็มีกลาบนี้จิตมีไหม หรือคิดไม่ออก ก็นี่ไงออกมาตรงนี้คิดตรงนี้มีไหมล่ะงั้นชื่อสองชื่อนี้มีทั้งอะไร จิตอุตุอาหารมีกรรมไหม ไม่มีชื่อกรรมไม่มีสองกลาบนี้ไม่มีชื่อกรรมนะ ก็กลายเป็นอะไรละ โห ตา ทิเอกาทะสะกะกลาบ นักศึกษาพิธรรมที่เรียนตั้งแต่จุลตรี ใหม่ๆเอี่ยมถอดด้ามเปิดชื่อแค่นี้ไงเป็นลมเลยไหม เป็นลมดีกว่า ชื่อเรียกยากไหมอะ แต่พอเราศึกษาง่ายไหม ง่ายมากเลยนะไม่ยากอย่างที่คิดนะ อ่าซื้อ เอาตัวเลขนั่นแหละใช้ตัวเลขคิดอ่า สรุปว่าสองกลาบนี้มีชื่อซ้ำกับอะไรบ้าง จิตมีไหม จิตตะชักกลาบก็มี อุตุก็มีไหม อุตุชักกลาบก็มี ละเลกอาหารระชะกลาบ ถ้าเราออกสอบจุลตรีนักเรียนตกกันทั้งแถบ เราจะออกว่า ขอท่านศาสตร์จงบอกชื่อกลาบที่ซ้ำกันระหว่างจิตอุตุอาหารมาดูซ้ำกี่กลาบฉันจะตอบกี่กลาบ นี่ไง งั้นกลาบนี้ชื่ออุตุก็มีไหม จิตก็มีอาหารก็มีกลาบนี้จิตมีไหมมี อุตุก็มีกลาบก็มี จากขุทัศกลาบเกิดจากอะไร กรรมมีไหม จากขุทัศกลาบ อุตุมีไหม ตกลงมีเปล่าวะ อาหาร คิดไม่ทันละก็จักขุอะไรกลุ่มนั้นเป็นกรรมอยู่แล้วไม่ต้องไปพูดเลยมันเป็นเอกสมุฏฐานเปล่า เป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็นี่ไงจักขุมันต้องกรรมอย่างเดียวไง ใช่ป่ะ กายวิญญัตระกายวิญญัตระหุตาทิ ทัสสกกลาบ เห็นมาจบแล้วคนไววบ ก็กายะขึ้นกายะไปนึกอะไรไหมอ่ะไม่ขึ้นอะไรวะ ก็กายะมันเป็นจิตอยู่แล้วยังไม่ต้องคิดเยอะใช่ปะ
แต่มันเรียนหกเดือนนะ
แต่นี่เราเรียนแค่สองอาทิตย์พอ ให้มันรู้บ้างสิ ใครเป็นคน แสดงอยู่ล่ะ อ้าวถามต่อนะเพื่อความเข้าใจดูว่าใครจะขึ้นแล้ว สัทธะ นวกกลาบเกิดจากกี่สมุฏฐาน จิตก็ได้อุตุก็ได้ สัทธะ ระหุตาทิ ทวาทสกลาบ สัทธะละหุตาธิ ก็บอกแล้วขึ้นสัทธะไม่ต้องปวดหัวแล้วคือจิตกาบอะไรโอโตแตกเป็นกลาบดีไม่ดีดี
อาจารย์ในอุตุมี
ชวนะยังไม่ไหว ต้องหยุดหยุดขั้นระหว่างคิดท่านต้องตอบแบบอนันตละ
อาจารย์นี่
ก็ขึ้นสัทธะก็รู้อย่างตรงไหนใช่ป่ะโอ้
อาจารย์นี่ขอนิดนึง
จ้ะ
วิการเนี่ยมันจะต้องเกิดในตัวคนในสัตว์ใน
ถูกต้องภายในคนในสัตว์เท่านั้นนอกคนนอกสัตว์ไม่มีวิการ
แล้วอสัญญาสัตตพรหมก็มี
อาสัญญาสัตตภพมีชีวิตตนวกกราบที่เกิดจากกรรมสมุฏฐาน
มีวิการ
มีวิการอยู่ มีได้
แสดงว่าวิการต้องอยู่ในรูปที่มีอินทรีย์
ถูกต้องใช่
ถ้านอกอินทรีย์ไม่มีอา
ไม่มี
อะไรนะอาหินอะไรนะ
อสัญญาสัตว์ก็ไม่มีสัญญา
อาหินทราปัต
อสัญญาสัตว์ไม่มีนามธรรมมีแต่รูป
แต่เขามีวิการนะ
วิการมีได้มีสองคือคือเขามีชีวิตตนกกราบ แต่วิการและรูปของเขามีได้ แต่ไม่เกี่ยวกับกรรมชรูป
เขาไม่มีสัญญีแต่เขามี
อ่าถูกมีได้ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ อ่าคนนี้ร่างกายเราทั้งตัวเลย อาหารไปอุดหนุนได้ทั้งตัวไหม ตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้าอาหารได้หมดไหม งั้นส่วนบนกี่กราบอาหาร เท่าไหร่ สอง สองสอง ก็อาหารเนี้ยมีสองกราบไหมล่ะ ซึมซับตั้งแต่แลหนังศีรษะมา จนถึงปลายเท้ามีอาหารซึมซับตลอดเรือนร่างกายฉะนั้นอาหารจึงมีสองสองสอง คราวนี้เอาสี่ภาพมารวมกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะลบส่วนนี้แล้วเอาสี่ภาพมาอยู่ร่างกายว่าส่วนบนมีกรรมจิตอุตุเท่าไหร่ส่วนกลางเท่าไหร่ส่วนล่างเท่าไหร่รวมกันแล้วร่างกายเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ ลบเนาะ ความจริงน่าจะออกนะว่า อุปริมกาย มีกรรมชกราบกี่กราบ เจ็ด ใช่ไหม ตั้งแต่ร่างกายทั้งเรือนร่างเราหมดเลยทั้งตัวเลย รวมกันกี่กราบคืออะไรบ้างแสดงมาดู หลังจากข้อสอบไปทำไม ทัวร์ลงอาจารย์ออกสอบ นักเรียนทำกัน ชื่อยังเรียกยากแล้วอ่ะจริงๆถ้าเข้าใจนี้ผมไม่ไม่ยากนะ ไอ้ที่ที่ยากเพราะอะไรไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก ถ้าที่ยากเพราะอะไรไม่เข้าใจที่ไม่เข้าใจเพราะมันยาก สรุปแล้วที่มัน เข้าใจเพราะมัน ไม่ยาก อ่าคราวนี้เรามาดูละทั้งร่างกายแล้วนะ
อาจารย์มันมียากแต่เข้าใจนะ
มียากแบบเข้าใจมี ยากแต่ยังเข้าใจอยู่อะ
ระดับหนึ่งอะ
ถูก ระดับแบบไหนเหตุที่มากายเหรอ
ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา
ก็ระดับตั้งเหตุที่มากายขึ้นมาสิ อ่า วันนี้เห็นไหมเราบอกเราจบจริงๆเดี๋ยว อย่าลืมฟังรูปอีกบทหนึ่งนะตั้งแต่เกิดจนตายหมวดนี้หมอชอบฟังมากเลยนะ หมอฟังเลยนะเพราะโอ้โหพระเจ้าสุดยอดแสดงทั้งฝุ่นที่ไรสร้างรูปมีอะไรกันลั่นรูปยังไงยังน่าฟังด้วย เราจะรู้กลไกของการกำเนิดมนุษย์เป็นอย่างไรโอ้โหไล่ประวัติกกมนัย
หมอ ตามมาเรียนกับอาจารย์
ใช่แล้วก็ถ้า เมษาจบวิถีจิตนะปัดฝุ่นตั้งแต่นับหนึ่งแรกเลยคนคนที่ยังอ่อนหัดมาฟังกันนะ พฤษภาเมษาเออ ไม่ได้พฤษภา มิถุนาเริ่มเรียนเพราะพฤษภาสี่อาทิตย์จบรูปปฏิกรรมนัยนะ โอปะ เมกาย มัชฌิมกายและ เหตุทิม มกาย ในร่างกายนี่ทั้งหมดเลยนะ ท่านจะดูความมหัศจรรย์ที่องค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้านี่โอ้โหสัพพัญญุตญาณของพระองค์ขนาดไหน กรรมะ ชะกลาบ ทั้งเรือนร่างกายมีกี่กลาบเก้า หรือแปดแต่ละคนเนาะ จิตตชะกลาบมีเท่าไหร่ แปด ใช่ปะ อุตุ ชะกลาบมีเท่าไหร่ สี่ อาหารระชะกลาบมีเท่าไหร่ สอง อาส่วนบน เรามาดู ประสาทรูปห้าข้างบนได้หมดไหม ห้ากลาบนะ ภาวะ ภาวะเพศได้ไหม ได้ป่ะได้ เป็นเท่าไหร่ละ หก หัวใจไหมภาวะน้ำหนึ่ง หัวใจได้ไหม หัวใจอยู่ตรงกลาง ภาวะตรงนี้ หัวใจไม่ได้อยู่ด้านบน หัวใจอยู่มัชฌิมกาย อันจึงเท่าไหร่ ห้าหก เจ็ด มีชีวิตด้วยงั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ เจ็ด ในส่วนกลาง กรรมชะกราบมีเท่าไหร่ ภาวะได้ไหมหนึ่งหัวใจไหม หนึ่งกายได้ไหม เป็นสี่ชีวิต รวมแล้วสี่เรารู้เลยว่าเราสองเรามาสี่ท่านต่อห้าเลย เพราะเราเว้นสามไว้ให้ท่านงงว่าสี่ต่อห้า ก็เราเว้นหนึ่งสองเรามามาอะไรแล้วสี่แล้วคุณก็ตอบห้า พี่นี้ก็ต้องบอกว่าอาจารย์สามหายไป ลัดขั้นตอน <laughs> เอาใหม่นะตรงตรงกลางหัวใจอ่ะ เพื่อความเข้าใจทั้งเรือนร่างกายเรามี มีกรรมอะไรบ้าง กรรมนะ เรือนร่างกายทั้งหมดนะตลอดเรือนร่างกายมีของพื้นฐานอยู่แล้วคือ อะไรที่เป็นพื้นฐานทั้งตัวกายมีไหม มี แล้วก็อะไรอีกภาวะมีไหม มีแล้วอะไรอีก อุ้ย ทั้งตัวมีหัวใจเหรอ ไม่ใช่เอาทั้งหมด ยังไงดีเดี๋ยวท่านเสือลำบากใช่ไหม อันนี้เขียนทั้งหมดแล้วทั้งเรือนร่างกายแล้วกันเดี๋ยวท่านมาจับ
ตรงเนี้ยมันคอนแคนมาตั้งแต่ตุรกี
ทั้งร่างกาย ว่าโดยอะไร กรรม มีอะไรบ้างทั้งร่างกายตลอดเรือนร่างเลยคือมีอะไร กายมีอะไรอีก ภาวะอะไรอีกชีวิตเนี่ยตลอด ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีสามบวกอีกนั่นไงสี่ ข้อกายมีแล้วก็เลยต้องบวกต้องหักหนึ่งออกนะ ฉะนั้นตรงนี้มีสามป่ะ ก็ทั้งหมดมีสามอยู่แล้วเนาะ สามแล้วบวกหัวใจเป็นเท่าไหร่เป็นสี่ สามบวกหัวใจเป็นสี่ ส่วนข้างล่าง มีสามหรือสี่เหตุที่มากาย ก็มีสามดั้งเดิมเขานี่แหละอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ละใช่ป่ะ งั้น ว่าเดิมกับเราอ้าวคนนี้จิต ข้างบนมีเสียงมีอะไรครบแปดไหม มีเพราะฉะนั้นเสียงถ้าเสียงมีตรงนี้ครบอะไรเลย แต่ข้างล่างมีเสียงไหม ตรงกลางไม่มีจึงเหลือ สี่ สี่ เพราะเสียงมันเสียงกับคำพูดมันไปแล้วใช่ไหม ไม่ดีสองนะดีก็สองก็เลยต้องออกหมดจึงเหลือสี่นะ ที่ลบไปลบอะไร ลบวจีกับลบสัทธะไงเพราะมันไม่ได้ทั้งหมดมีวจีได้ไหม มีข้างบนวจีเสียงได้ไหมได้แต่ข้างล่างตรงกลางลงไปมีวจีไหม ไม่มีเสียงมีไหมไม่มีจึงเหลือสี่สี่ อุตุทั้งเรือนร่างกายมีพลังงานความร้อนความเย็นทั้ง ทั้งสี่กลาบหมดไหม มี
อาจารย์ขอจิตนิดนึงตรงเหตุหิมะนะ
ครับ
คนที่เขาบังคับให้สายลมได้ที่เกิดจากจิตอาจารย์เคยได้ยินไหมที่เขาแข่งกันตดนะ ใน TikTok ไม่มีหรอสมัย
เหรอแข่งกันตด
ว่าใครจะตดได้ยาวใครจะตดได้นาน ไม่เคยเห็นหรอไม่ว่าไม่เคยได้ยินนะ
เหรออืม
อาจารย์ดูใน คนพิเศษ มันเกิดจากจิตไหมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เสียงขึ้นบนจิตเสียงลงล่างอุตุ
ต้องฐานก่อนอย่างนั้น
อุตุเสียงลงล่างนะอุตุ แต่เสียงขึ้นบนเป็นจิต
ไม่ที่พินิจฐานนะเพราะเขาสามารถ control มันออกมาได้ใช่ไหมมันน่าจะเกิดจากการที่เขาใช้พลังจิต ออกมาอย่างนั้น
มันนี่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เพราะว่าเป็นเป็นคนพิเศษต่างหากนะเออ มันคนเฉพาะ เฉพาะเจาะจง
อันนี้อันนี้เคยได้ยินในทีวีนะอาจารย์
อ่าเหรอ
อาจารย์ลอง search ไม่ได้ใช้นะอาจารย์ลอง search ดู ที่ว่ามันแปลกดี
เหรอ
นานแล้วอาจารย์
ความจริงพี่นิดอะไรแปลกๆเราอย่าไปดูเลยนะ เราตัวเราก็ดูตัวเราก็ได้เหมือนกันแล้วนะเพราะเราก็แปลกๆเหมือนกัน
เชื่อเข้ามาในอภิธรรมไง
อ๋อเหรอ ตรงนี้ได้สี่ไหม นั้นอุตุอยู่ตลอดเลยร่างกายเปล่าล่ะ พลังงานความร้อนอยู่หมดไหมหนาวเย็นหมดก็สี่สี่สี่ อาหารซึมทั้งตัวไหม ตอนนี้อาหารซึมตาป่ะ เติม อาหารซึมทั้งคณะประสาทซึมทั้งตัวเลยอาหาร หนังศีรษะอาหารซึมไปเลี้ยงผมป่ะ หมดเลยมีหมดเลยงั้นอาหารจึงออกมาเป็นเท่าไหร่ สองอ้าวจะได้ใช้สีเดียวกันดูสิ สี่ สอง ออกมาเป็น ตรงนี้อ่ะสีดำถูกแล้ว ออกมาเป็นสี่ รวมทั้งหมดออกมาเท่าไหร่ ทั้งหมดเรือนร่างกายอ่ะ
นับแล้วนับอีก
นับแล้วนับอีกก็ได้หรือนับแล้วไม่นับอีกเอาเอานับ นับแล้วไม่นับอีกแล้วกัน ก็ต้องเอาช่องเอาอะไรทั้งหมด อันนี้รวมข้างล่างออกมาเป็นกี่กลาบ เจ็ดบวกสี่บวกสามเป็นสิบสี่เก่งมาก เก่งมาก กรรมยังมีเก้าออกมาเป็นสิบสี่ได้ มันมีแค่เก้าเปล่า นี่บวกเลขแบบอภิธรรมบวกนะ เด็กอัจฉริยะบวกไม่ได้นะครับเอาบวกใหม่นะเจ็ดบวกสี่บวกสามเป็นเก้า ใช่ป่ะ ไม่งั้นก็แปด นับแล้วไม่นับอีก นั้นออกมาเป็นเก้า อันนี้เรียกว่าเก้าทับแปดแล้วกันนะสำหรับคนเดียวนะอ่า แปดบวกสี่บวกสี่เป็นสิบหก สี่สี่สี่ อ่านี่แหละครับทั้งเรือนร่างกายเรา สรุปเลยเนี่ยฉะนั้น ร่างกายเราเป็นสัตว์บุคคลป่ะ เป็นนิสัตตะนิชีวะสภาวาเกิดจากสี่สมุฏฐาน ที่ทำให้ร่างกายขับเคลื่อนไปพระเจ้าเลยตรัสว่าร่างกายเรา ไม่เกี่ยวกับ ตัวเราของเรา ทั้งหมดนี้อาศัยตัณหาเกิดหรือเปล่า ใช่ป่ะ อวิชชา เกิดข่าวใดมีตัณหาด้วยไหม เป็นเหตุให้สร้างสังขารสังขารเป็นตัวสร้างอะไร ร่างกายในภพภูมิป่ะ สร้างร่างกายภพภูมินะ โดยเฉพาะฟอร์มคือกะละและรูปเป็นต้น แสดงว่า ตัว สำคัญที่สุดคือ ยอดเรือนสองตัวนี้ป่ะ สร้างอะไรเลย สร้างกาย กายเราเกิดจากตัณหาหรือเปล่า ในที่สุดกาย ตัณหาสร้างกายแล้วมันให้ใครมาอยู่ มันอยู่เอง ฉันสร้างแกฉันอยู่เองฉันไม่เคยอยู่งั้นเรือนร่างกายเราก็มีอะไรอีกตัณหาและอวิชชา กายเรา เพราะกายเราถูกตัณหาฉาบทาเราจึงหลงกายไหม หลงกายยินดีพอใจ วันนี้เราก็ศึกษาจบในเรื่องของรูปกลาปนัยโดยสมบูรณ์
เก้าแปดสี่สองนั่นได้ยี่สิบสามกลาปเลยรวมเลย
ถูกต้องได้ยี่สิบสามถ้ารวมทั้งหมดออกมาเท่าไหร่ล่ะ นี่ไงเก้า สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
อาจารย์แล้ว พอรูปสมุฏฐานในรูปโดยย่อนะ
ครับ
มันมียี่สิบแปดลบลักษณะรูปสี่ออกไปเหลือยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่รูปไม่ใช่กลาปนะยี่สิบสี่รูป
อย่างเงี้ยเพราะอย่างนี้นะ ยี่สิบแปด
ลบสี่
ออกมาเป็น สมุฏฐาน ออกได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่เว้นอะไรออก รูปสี่ จากสมุฏฐานเอามาเป็นกลาบเลยเท่าไหร่ ยี่สิบสามเว้นอะไรเพิ่มอีกหนึ่ง แสดงว่าลักษณะรูปสี่ไม่ได้ทั้งสมุฏฐานและกลาบใช่ปะ แต่ปริเฉทเป็นสมุฏฐานได้ปะ เป็นได้ในงานสมุฏฐานแต่มาเป็นกลาบเป็นไม่ได้เพราะอยู่ช่องว่างระหว่างกลาบจึงออกไปเป็นยี่แปดยี่สี่ยี่สาม
ไม่อาจารย์เอายี่สิบสี่ด้านสมุฏฐานเนี่ยนะ
อืม
เขามียี่สิบสี่รูปเพราะเขาลบลักษณะเขายี่สิบแปดลบยี่สิบสี่
ใช่ นึกไงรักษารูปสี่นึกไง
แล้วเขาลบปริเฉทไปอีกหนึ่ง
ปริเฉทไม่เอาสมุฏฐานมีปริเฉทได้
ไม่ใช่แต่แต่เราหมายถึงเราไม่เอาสมุดเอาตรงยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดลบสี่ลบหนึ่งจะเหลือยี่สิบสามรูปยี่สิบแปดหน้าสุดเลย
นึกไงก็ถูกแล้วสไลด์ออกมานี้แล้วไง
ไม่เป็นยี่สิบสามรูปอาจารย์ย้ายมาด้านนี้เป็นรูปยี่สิบเลขยี่สิบแปดอาจารย์ ทีนี้ขอนิดนึงอาจารย์ตรง
เดี๋ยวคุณ ย้ายตรงนี้เป็นอะไรนะ
ไม่ไม่คิดจากยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลบสี่
อืม
อาจารย์จะเหลือ
ยี่แปดร้อยสี่ก็เหลือยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ลบปริเฉทหนึ่ง
ก็เป็นยี่สิบสามนี่ไง
แต่มันไม่ใช่ยี่สิบสามตลาดมันเป็นยี่สิบสามรูป
ยี่สิบสามรูป
แต่พอมันคือเรื่องรูป
ออกมาเป็นกลาบด้วยไหมล่ะ
ใช่แต่พอนับตลาดมันก็คือตัวเลขมันเท่ากัน
มันโตมันพอดีมันซ้ำกันพอดีไง
นะ คือมันต้องดูว่าเวลาอาจารย์พูดยี่สิบสามไหนยี่สิบสามรูป
อืม แล้วกำลังพบกลาบตัวนี้
สามตลาด
อ่าใช่
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จบแล้วเนาะมาฟังวันนี้พรรษาเก้าจบด้วย